สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของงวดก่อนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ใบนี้คือสรุปนะคะ ใบนี้วันที่ 12 นะคะแอดมิน ให้เด่น0นะคะ เข้าตัวเน้นเตียวชอบนะคะ เข้ารูด เนาะ80มาแต่ตัวหน้านะคะ ตัวหลังไม่ได้มาเนาะพี่น้อง เหมือนแนวทางทูบเลยนะคะ มา6ตัวหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินชอบ4นะคะ ให้เด่น4นะคะชอบ4ก็4กับ0นะคะแต่จะรูดไปที่4นะคะก็จะมี40นะคะ41 42 43ตารางก็ลืมให้นะคะ44 45 46 47 48แล้วก็49นะคะ แอดมินขออนุญาตเขียนตารางแป๊บหนึ่งนะคะตารางก็จะมี2 1 7 4 0 8นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี46 48 40 47 41 43จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า